วันนี้เราก็จะมา เล่น Free Fire ชนแคนเนาะ เล่น Free Fire ชนแคนเนาะ ระหว่างนี้ถ้าหมู่ก่อน ระหว่างนี้ถ้าหมู่ก่อนเนาะ
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว บักเฮ้ย
ชนแคนครับ เฮามาชนแคนกับนาย โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย ดังเกิน ดังเกิน โอเคทุกคน อาวุธ เอ้ย ของสิ่งแรกที่เฮาสิซื้อนะก็คือหยัง นั่นคือสโมกเกอร์นั่นเองครับ ซึ่งสโมกเกอร์มีข้อดีหยังครับ เฮ็ดให้ผู้อื่นเขารำคาญ
สู้เขาได้ น้องเขาได้เอง
เฮ็ดให้ผู้อื่นเขารำคาญ
อยู่ในห้องอยู่
คือตอนนี้ก็คือเรารอคนอื่นนะครับ คือเราเล่นรอคนอื่นนะครับ ซึ่งมันจะเสียงดังนะครับ แต่เรามาอูดยุงนะครับ อูดยุงนะครับ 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 อูดยุง เอ้ย เอ้ย อูดยุงนะครับ เอ้ย อูดไสบ่อูด แม่งกูอยู่อูดหม่องอื่น เฮ้ย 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 แม่ง ไม่แล้ว กูไม่เล่นละ ไอ้เหี้ย ยิงไม่โดนสักนัด โอ้ย แม่ง
ผู้เดียวนี่บ่สู้
สวย ไอ้เหี้ยแม่งแบบ ไอ้หัวห้องแม่ง โอ้ เริ่มเกมก่อนเนี่ย เพื่อนยังไม่มาไม่ครบเลย
กูสร้างฉายาเพื่อนก่อนนะ
ฉายา ฉายาคืออะไร ฉายาคือวะ ครั้งนี้เป็นของวีวีนะครับทุกคน มา
นี่ กูสิตั้งฉายาบักเฮ้อว่า ห่วย
โหย เกิน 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 ไอ้สัตว์ กูถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปเรื่องของมึงดิ
เฮ้ย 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 ฮะ ลูกซอง เอากระสุนด้วยดิ กระสุนด้านหลัง อินฟินิตี้เนาะ
มา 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 เกา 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 เกามา เกามา โอ้ย
ควันขโมง
เอาอีหลี
ควันขโมง
มา
อยู่ไสวะ กูเนี่ยยังบ่เห็นเลย
ไปเล่นระเบิดควันเนาะ ไปเล่นน่ะ แม่ง
แต่กูเซาโยนแล้วนะเว้ย
อยู่เฝ้ามา
แล้วมึงอยู่ไสวะ โอ้ย เจอละ เจอละ ห่วย สองแล้วบ่ เออ ไอ้เหี้ยสัส มันก็ โอ้โห เรียบร้อยครับ แพ้ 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 แพ้
มันเป็นวิดีโอยังไงวะ
โอ้ เอาเซตปืนเดิมดีไหมวะ เอาเซตปืนเดิมเนี่ย ไม่ดิ ไม่ใช่ปืนเดิม
ตอนน้องขอเอาโทรศัพท์ เออ มันแบบพี่มากเลย
โอเค
นี่จมกากกาก
ไอ้เหี้ยแม่งเพื่อน ไอ้หัวห้องแม่ง ดีชิบหายเลยเพื่อนกูเนี่ยแม่ง แต่ละคน อย่าไปสนใจ อย่าไปส่ง อย่าซีเรียส เข้ามา สวย แม่งเอ้ย โอ้โห มานับ เรียบร้อย แม่ง
One
opportunity closes a door.
Shut up ไอ้สัตว์
Just bust that door back.
เดี๋ยวกูเอาจริงมาเลย เออ กูเตรียมของไว้แล้ว กูซ้อมหนักเลย
ซ้อมหนัก
ซ้อมหนัก ซ้อมนี่ พร้อมบวก
เฮ้ย
ทุกคนถ่ายให้ใช่ไหม
แม่ง
ไปไหนอยู่วะน้องก้อย
Shut up, shut up.
มันจะไป ก็จะไปเอาโทรศัพท์นะ มันจะไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเอาอยู่บ่ล่ะ
The place side.
จะโมงเลย ไม่นี่เด่นนี่เลย
แต่กูก็น่าสิบ่ได้ซอยมึงดอก คันแม่นกูบ่ตามมึง
สิ 5 โมง
แม่งเลย สั่งแม่ง โอ้ยเหี้ย กากทั้งคู่เลยกูเนี่ย เฮ้ย แอกอีกแม่ง กูไม่น่ามีเพื่อนอย่างงี้ว่ะ แม่งแอกชิบหายเลย
Just bust that door back open.
อีแม่ง
งั้นกูนี่บ่ต้องซ้อม
อีแม่ง มึงเล่นปืนรัวดีวะ บ่ดีกว่า ลูกซองเนี่ยละ
ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเก็บเงินเลย มึงเอาแบบ มึงเอาก้อนแล้วก็แบบ มึงเอาก้อนกับปากกาเด้อ เดี๋ยวกูให้ กูบ่แม่น เอาบูราโต้ กูขออีกตัวหนึ่งนี้ มึงเล่นแต่ผู้เดียวแล้วกูตอบ
เหี้ยแม่งมีตอบตา เฮ้ย ลุม ลุม ไอ้เหี้ยแม่งลุมว่ะ ลุมว่ะ ฮะ อยู่อีกด่านหนึ่ง อยู่อีกด่านหนึ่ง โอ้ย
หอนหัก เอ้า ก็มันออก
โอ้ย เหี้ยแม่ง กูไม่ต้องใช้ละ
ก็ว่างั้น อันอยู่หม่องนี้ว่า อันตอนมึงชุบอันบักกะโตนะ
เสือก
โดดเข้ามาอย่างเท่ๆ เย็ด
เสือก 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 สเต็ปกากๆ นี่ โอ้ ค้าง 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 แม่ง บ่ตายสักเทื่อแม่ง บักห่านี่ โอ้ย เศร้า
Double kill.
เออ สองสาม สอง มันจังมันนะ
แม่ง เฮ้ย ก่อน ศัตรูอยู่ในระยะไกล เตรียมพร้อมนะ มันมาใกล้แล้ว มันมาใกล้แล้ว เล่นหลังเลย เล่นหลังเลย คนมันก็ทักแชทดีชิบหายเลย สวย แมงหวี่มันก็ตอมตาดีชิบหายเลย อ้าว เออ
First blood.
ไป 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 หนีวงก่อน หนีวงก่อน
เดี๋ยวกูปั๊มให้แบบ
ทักมาชิบหายเลย เป็นเหี้ยเลยวะ
คนเดียว
เอ้า โอ้ย แม่งยังไม่ตายสักทีเลย อ่ะ
มันตบยากอยู่
Double kill.
โอ้ย แม่งกว่าสิชนะแม่ง กว่าจะชนะแม่ง ไอ้นี่แม่งก็ทักมาไม่หยุดเลย
อันนี้แหละ
One opportunity closes a door, you can just bust that door back.
Good shot. ตาหน้าแม่งต้องเล่นไอวอลเยอะๆ แล้วแม่ง เฮ้ย อย่าด่ากันเนี่ย กลางคลิปละ แม่งมาอีกละ สายโชว์เรามาแล้วครับ สายโชว์ มึงปากก้อนนางเหนียว แม่งทักมาไม่หยุดเลย มึงบ่ตาย ไม่ตายอีกแล้วมึงนี่ นางเหนียว สักยันต์นางเหนียว เออ ว่าสิเขา
First blood.
อ้าวเหี้ย โอ้ เรียบร้อย แตก ครับ เรามาดูแชมป์ทั้งสองคนนะครับ ใครจะชนะครับ แชมป์ที่มีชื่อว่า MAI รหัสของแม่นายกรครับ จะเป็นยังไงครับ มาดูครับ โอ้โห รหัสคุณโคตรไกล นั่นคือฝั่งของนายแมนครับ นายแมนนี่เดินชิวมากเลยนะครับ เหมือนแม่งกระตุก โอ้โห ทั้งคู่นะครับ เดินผ่านกันโดยที่ไม่ยิงกันนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห มาสีไว้เอ้ย อันนี้น่าจะไม่ใช่ประมาทชนแคนนะครับ คือเราแค่ฝึกกันเฉยๆ แต่เป็นการฝึกที่ <laughs> ขอบคุณ ถ้าจะไอ้นี้ก็จริงคือการที่เนี่ย คือวันที่จะเอาจริงกันอะ คือวันเสาร์แหละ วันเสาร์แหละ แต่เพื่อนของผมนะครับ มันบอกว่า เฮ้ย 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 แม่งเอาไว้วอร์มกันวะ โอ้ เอาไอ้วอกันกู เออ กูว่าเฮือน โอ้ย อนุโมทนาครับหลวงพ่อ หลวงพ่อ สักยันต์ ไอ้เหี้ย ยันต์ไม่ช่วยเลย ยันต์ไม่ช่วยกันกระบาลกูเลย เออ เออ มาสิแอกอะ โอ้โห ย เรียบร้อยครับ ไม่ชนะสักคน โห ปืนมหาแมนแม่ง เล่นแต่ไอ้ปืนใหม่มันเนี่ยแม่ง
You can just
คือปืนใหม่มันสับเร็วเนาะ สับกระสุนเร็ว อารมณ์เหมือนซองควงอะ
Resources here. Resources here.
เฮ้ย ซองมาเจ็บนะ
เจ็บหนัก เจ็บหนัก
เจ็บหนัก กูจะอัดวิดีโอ
เจอศัตรูจากกี่กิโลเมตรไม่รู้ เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย ตาย ตายด้วยสิ ตายด้วยสิ บ่มีสาเหตุ เอ้ย the fuck โอเคครับ ก็จบกันไว้อย่างเดียวนี้นะ แพ้เรียบร้อยครับ บ๊ายบาย